วันนี้ มีเวลาให้หลวงพี่มาเล่า และมาเปิดใจ สักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม1 ชั่วโมง จะเป็นชั่วโมงแห่งการรู้จริงรู้แจ้ง รู้เป้าหมายชีวิตว่า เราเกิดมาจากไหน เรารู้ว่ามาจากดุสิต เราจะได้รู้ว่ามา โลกมนุษย์แล้วมาอย่างไร เราจะได้รู้ว่ามาแล้วเกิดในมนุษย์เจออะไรบ้าง แล้วภารกิจอาคาร100ปีเนี่ยที่บอกเมื่อกี้สำเร็จแล้ว แต่ภารกิจหลัก ที่ยากที่สุดคือการอาราธนาหลวงปู่มาเกิดมันยากกว่าเนี่ยเราอยากรู้ไหมว่าไอ้ที่ยากเนี่ย มันยากยังไงอยากรู้ไหม1 ชั่วโมง ขอให้ไหม ให้ไหม ถ้าให้ เดี๋ยวหลวงพี่จะเกิน จะเกินจะเกินจะเกินไปถึงจุดอันเหมาะสมที่เราทุกคนจะได้ฟังเสียงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเราฟัง เรารู้กันทุกๆคนว่าเราเกิดมาจากดุสิต และเราก็รู้ว่าเมื่อเกิดมาแล้วมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ เราก็มามีโอกาส มารู้จักวัดพระธรรมกาย ตรงจุดนี้หลวงพี่ขออนุญาตยกเรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านได้เมตตา เล่าให้หลวงพี่ฟังตอนที่คุณยายละสังขารใหม่ๆปี 2543 ตลอด2 ปีเต็มๆหลวงพ่อท่านเมตตาเล่าให้ฟัง หลวงพี่ก็ตั้งใจจดแล้วก็จำ แล้วก็มาเล่าให้ฟังในวันนี้อยากฟังไหมจ๊ะ หลวงพ่อเนี่ยเจอคุณยาย ชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยมาจากผู้ไม่รู้ แต่เมื่อมาเจอคุณยายรู้ถึงเป้าหมายชีวิตรู้ถึงหน้าที่ ว่าเกิดมาต้องมาสร้างบารมีเกิดมาต้องรวบรวมทีมงาน พอท่านเข้าถึงพระธรรมกายเนี่ย ท่านบอกท่านรู้หน้าที่ว่าเกิดมาต้องทำหน้าที่ ประดุจหลวงปู่วัดปากน้ำ แม่ทัพในการทำหน้าที่ปราบมารมีสองหนึ่งหลวงปู่วัดปากน้ำสองหลวงพ่อธรรมชโยพอท่านรู้หน้าที่ว่าท่านมาปราบมาร เหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำ ท่านกับคุณยายลุยตามหมู่คณะคือพวกเราเนี่ย ตั้งแต่บ้านหลังเล็ก ตามคน ตามสมบัติ ฟังประโยคต่อไปให้ดีนะว่าพวกเราทุกคนเนี่ย ถ้าเราฟังประโยคที่หลวงพี่จะพูดต่อไปนี้อย่างช้าๆเนี่ย เราจะรู้ว่าที่เราสละปัจจัยพันล้าน ร้อยล้าน10 ล้าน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 หรือพันหรือหมื่น ถือว่าตอบแทนคุณหลวงปู่ตอบแทนคุณหลวงพ่อและคุณยายไม่หมด ท่านได้เมตตาเล่าให้พี่ฟังเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือหลวงพี่ก็ถาม ก็ต้องดูจังหวะในการถามก็ถามปุ๊บก็ตอบ พอรู้หน้าที่ว่าเกิดมาเป็นแม่ทัพต้องตามลูกๆที่พวกเราทุกคนลงอาสาลงมาปราบมารเนี่ย ไอตอนที่ตามเนี่ยตามคน ตามสมบัติ มันต้องอาศัยบุญ ที่หลวงปู่ ที่หลวงพ่อและคุณยายเนี่ยท่านสั่งสมมาหลายภพหลายชาติ ที่พวกเราทุกคนไปติดในตังเม คือกิเลสโลภโกรธหลงเหนียวหนึบ ดึงยังไงก็ดึงไม่หลุดดึงยังไงก็ไม่หลุดแต่พวกเราทุกคนมีมโนปณิธานมาจากดุสิตบุรีว่าจะมาสร้างบารมี จะมาสร้างบารมีแต่พอมาติดตรงนี้ปุ๊บ เราก็ไม่สามารถหลุดจากตังเมนี้ได้ พอหลุดไม่ได้หลวงพ่อก็ต้องตามตามตามต้องอาศัยบุญ ไปดึงให้หลุดออกจากตังเมดังปุ๊บ ต้องใช้แรงไหม ใช้แรงไหม ตอบหลวงพี่ต้องตอบดังๆตรงไหนประโยคไหนชอบใจอนุญาตให้ตบมือได้เข้าใจไหมจ๊ะ ใช้แรงในการดึงไหม ดึงแรงไหม ดังปุ๊บ มันต้องปะทะกันกับพยามาร ต้องใช้บรรยุทธ์ดึงบุญอันนี้หลวงพ่อต้องบอกเพียงสองคำว่าเสียบุญกี่คำจ๊ะ ฟังดูมันง่ายๆสองคำ แต่ถ้าเราเห็นในละเอียดแล้วบุญที่หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายสั่งสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยนะมันแวบหายไปเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเห็นแล้วเสียดายมากเลย ถ้าลูกมาแล้วมาสร้างบารมีอย่างนี้ เสียดายไหม เสียดายไหม แต่ถ้ามานอนนิ่งๆเสียดายไหม จริงๆตอนที่เราลงมาจากดุสิตบุรีเนี่ยพอหลวงปู่ ท่านรู้ว่า จะต้อง อาราธนาอีกทีมหนึ่งคือทีมมหาสมณเทพบุตรคือทีมของหลวงพ่อและพวกเราเนี่ย ลงมาเกิดสร้างบารมีเนี่ย โดยมีคนยายเนี่ย และหมู่คณะไปอาราธนาเนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ยหลวงพ่อก็เรียกประชุมทัพ ที่มหาสมาคมคือวิมานหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย พวกเราทุกคนดีใจมากเลย พวกเรานี่ดีใจมากเนี่ยหลวงพ่อบอกดีใจมาก หลวงพ่อบอกว่า เราจะมาลงสร้างบารมีพวกเราก็ดีใจดีใจลองแสดงอาการดีใจหลวงพี่ฟังเลย ให้พูดตามหลวงพี่เราจะลงมาสร้างบารมี ชูมือด้วยเราจะลงมาสร้างบารมี เราจะลงมาสร้างบารมี เราจะลงมาสร้างบารมี แล้วก็โดดลงมา แต่ไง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  ลงมาโลกมนุษย์มันนอนเฉยกันนะ แล้วต้องให้หลวงพ่อมาปลุกกระแสปลุกใจ ไม่ต้อง ไม่ต้องพวกเรามาสร้างบารมีต้องไหม ไม่ต้องแล้ว ท่านก็บอก ถ้าเรามาสร้างบารมีในโลกมนุษย์เหมือนกับลงในสนามฟุตบอล ในสนามฟุตบอลเนี่ยลงไปก็ต้องเล่น ลูกฟุตบอลอยู่ไหนต้องวิ่ง เมื่อในโลกมนุษย์เราก็รู้อยู่แล้วว่าลงมาต้องสร้างบารมีเพราะว่า ถ้าอยู่บนดุสิตบุรีสร้างบารมีได้ไหม เราดีใจ เราดีใจ เราจะลงมาสร้างบารมี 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 พูดอย่างนี้กึกก้อง เทวดาที่อื่นก็โอ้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  กลมนี้แปลก แต่เมื่อลงมาแล้วเนี่ยเราก็ถูกพญามารก็ปัด เราก็ถูกพญามารก็ปัดคุณยายเล่าให้หลวงพ่อฟัง ว่า ตอนนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น คุณยาย หลวงปู่และทีมงานธรรมวิชาก็ต้องดับที่ต้นเหตุต้องใช้เวลาแก้ไข ภารกิจสงครามโลกที่สองเนี่ยต้องใช้เวลา6 ปี คือแก้วันนี้6 ปีเหตุถึงดับ การแก้สงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ยายบอกว่าแค่ 2% ในการทำวิชา แต่ 98% เนี่ย การดูแลประคับประคองให้เราลงมาจากดุสิตบุรีมาเกิดในกายมนุษย์เนี่ย แล้วประคับประคองให้เราลงมาเกิดแล้วมาเจอฐานทัพคือวัดพระธรรมกายมาเจอแม่ทัพคือหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยต้องใช้การทำวิชาดูแลพวกเรา 98% ฟังเข้าใจไหมจ๊ะ มันยากมาก พวกเราเกิดมายากแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าโอ้เราเกิดมาเนี่ยเราต้องไปเจอนู่นนี่ ตอนนี้หลวงพี่รู้ว่าพวกเราทุกคนอยากรู้เลยว่าหลวงพ่อจะเล่าตรงนี้ว่ามาเกิดยากยังไง5 นาที5 นาทีตั้งใจฟังอย่าหลับนะอยากฟังหรือยัง ถ้า อยากฟัง อย่าลุก ให้นั่งอย่าเดิน หลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้แล้วฟัง หลวงพ่อพูด ทีละ ตัวอักษรทีละตัวอักษร เราจะเห็นความสำคัญว่าการเกิดมาของหลวงปู่ของพวกเราเนี่ยมันสำคัญอย่างไร มันยากอะไรตั้งใจฟังเลยจ้ะ
และการมาเกิดเป็นมนุษย์ของท่านและทีมงานเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นง่าย พญามารนี่กลัว กลัวนักหนาทีเดียว เพราะนั้นกีดขวางกันในการมาเกิด และการมาเกิดของท่านและทีมงานไม่ใช่มาเกิดเพราะหมดบุญ เหมือนเทวดาชาวสวรรค์ทั่วๆไป พอหมดกำลังบุญแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องลงมาเกิด แต่อันนี้ไม่ใช่ หาโอกาสที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมีกายมนุษย์อย่างเนี้ยอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มาไม่ได้ มาไม่ได้ มานี่พยายามกันกันอยู่ตลอดเวลาแหละ กันกันยาวนานทีเดียว แต่ถ้าหากเมื่อไหร่เราละเอียดกว่า เขากันไม่อยู่ ก็ถอยพรืดลงมา เกิดในมนุษย์ แต่ลงมาเขาก็ระเบิดมันกระจายกัน กว่าจะเอามารวมกันได้นี่ ก็ต้องไปปะทะกัน ไปประมูลฤทธิ์กันสู้กัน เสียบุญเสียบารมีกันมากมายทีเดียวเนี่ย กว่าจะเอา ทีมงานมารวมกันได้ เหมือนพวกเรานี่แหละไม่รู้ตัว ว่ามารวมกันได้อย่างไร ซึ่ง ดูแล้วไม่น่าจะมารวมกันได้ ต่างคนต่างก็เกิดกันคนละทิศคนละทาง กระจัดกระจายกันไปทั่ว ไม่น่าเชื่อมารวมกันได้ ถ้าดูเผินๆแล้วก็ เรามารวมกันได้ เพราะคนนั้นบอกคนนี้บอก ได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมีวัดพระธรรมกาย และก็เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกาย เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง บางคนก็ไม่รู้เขาชวนมาก็มากันไป อยู่ไปก็เลยก็อยู่ก็เลยตามเลยกันไป อย่างนี้ก็มีนะจ๊ะ นี่เผินๆเราอาจจะเข้าใจกันอย่างนี้ ยิ่งบางคนยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย ไปเกิดในที่ไกลๆ ถึงเวลาก็จับมารวมกับม้าก็อยู่กันไป แต่เรื่องที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือ ผังเดิมมันต้องมารวมกัน ตอนลงมาเกิดนั่นน่ะ พอลงมาก็ถูกระเบิดก็จะกระจายกันไปทั่ว เวลาไปตามมารวมกันเนี่ย มันต้องสู้กันด้วยบุญญาฤทธิ์ พระกับมารก็ต้องสู้กัน ผู้เลี้ยงผู้รักษานี่ ต้องสู้กันทีเดียวทุ่มละเอียดกันไปเลย คำว่าทุ่มละเอียดก็คือ ทุ่มบุญทุ่มบารมี ไอ้ที่เขาขวางเขากันเอาไว้แค่ไหนเนี่ย ต้องสู้กันไปเลยเนี่ย เก็บกันไป ปะทะกันไป พญามารก็จะระเบิดให้กระจาย แล้วก็ตรึงเอาไปติด กะโหลกกะลาสารพัด ปิดบังไม่ให้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง วิชาธรรมกาย ตรึงไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลมทางโลก ไปคลองเรือนมั่ง ไปทำมาหากิน ไปเบียดเบียนกัน จะตรึงกันไปงั้นน่ะหรือให้ไปเพลิดเพลินอยู่ในทางโลก ทางฝ่ายพระก็ สู้กัน ปะทะกันทุ่มบุญไปเนี่ย ที่เขาตรึงติดไปไหนก็ระเบิดหลุดออกมาเนี่ย เขากันที่ไหนก็รวมกันเข้ามาดึงดูดกันเข้ามาตั้งเครื่องดึงดูด เอามารวมกัน บุญบารมีที่สั่งสมเอาไว้เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยมากมายก่ายกอง เสียกันไปเพื่อจะเอาฐานทัพมนุษย์เนี่ยมารวมกันได้ โดยที่ฐานทัพไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านจะพูดกับผู้รู้ว่า กว่า พ่อจะเอามึงมาได้เนี่ยเสียบุญเสียบารมีมาตั้งเยอะ ฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งเข้าถึงวิชาธรรมกายทำหยุดทำนิ่ง จนกระทั่งนิ่งแน่นได้ถึงจุดจุดหนึ่ง ไปรู้ไปเห็นเขาโอ้ ตายแล้ว บุญบารมีเสียกันไปขนาดนั้น กว่าจะเอามารวมกันได้อย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการมารวมกันอย่างนี้เนี่ย ถ้าเผินๆก็คือเราอยากศึกษาวิชาธรรมกาย จริงๆก็คือเขาเสียบุญเสียบารมีมาก จะต้องเอามารวมกัน เพื่อมาทำงานอันยิ่งใหญ่ คือการทำหยุดทำนิ่งให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ให้ไปรู้ไปเห็น เมื่อรู้แล้วเห็นแล้วก็จะได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ทำงานที่แท้จริง คือปราบมารในตัวของเราให้มันหมดสิ้นไป แล้วก็ทำความละเอียดให้มันเท่าเทียมทันกันทั้งทีม เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง นั่นแหละคือบุญบารมีที่เขาทุ่มกันมา นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งกันอย่างนี้
นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งกันอย่างนี้ ตรงกับที่หลวงพี่พูดไหมจ๊ะ ตรงไหม พวกเราต้องฟังหลวงพ่อพูดแล้วตัวเราเองนี่สำคัญไหมจ๊ะ สำคัญไหม สำคัญไหม มาเพื่อภารกิจเพื่อปราบมาร มาเพื่อภารกิจเพื่อปราบมาร เรารู้ไหม เราไม่ได้สร้างบารมีชาตินี้เป็นชาติแรก เราสร้างบารมีมายาวนาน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  นานมากๆในชาติแรกที่เราสร้างบารมี เรามีบารมีทัดเทียมกันเป็นแถวเดียวกัน เรามีกายลักษณะมหาบุรุษ เรามีหน้าที่ทำวิชา เราปราบมาร ทั้งกายมหาบุรุษเป็นเพศชาย ทำวิชาปราบมารอยู่ในใจเราทุกๆคนเป็นมโนปณิธาน หลวงพี่อยากเห็นชาติแรกที่เรามาเกิดสร้างบารมีกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายพูดตาม เรามีกายลักษณะมหาบุรุษ เพศชาย ได้ทำวิชา ปราบมาร จนถึงที่สุดแห่งธรรม เรามีกายลักษณะมหาบุรุษ เพศชาย ทำวิชาปราบมาร ไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เรามีกายลักษณะมหาบุรุษ มีเพศชาย ได้ทำวิชาปราบมาร ไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม มีมโนปณิธานนี้ทุกๆคนแต่เพราะพฤติกรรม และการกระทำของเราที่ย่อหย่อนลงมาในแต่ละชาติ กายลักษณะบุรุษก็เลยหายไป เป็นกายบุบบูบี้ที่เห็นหล่อๆสวยๆโปะเครื่องสำอางเนี่ย หมดเงินไม่เท่าไหร่จริงๆสร้างคารปีก็ได้หลายห้องนะ ถ้าตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยหลวงพี่ว่าหนึ่งห้องสบายมาก เป็นเพศชายแต่เพราะกรรมกาเม กาเมกาเมที่ถูกพยามารเขา สอดในไส้กลาง เซตโปรแกรมทำให้เป็นเพศชายเป็นเพศหญิง จากเป้าหมายทำวิชาปราบมารทำวิชาปราบมารทำวิชาปราบมาร ก็ลดหย่อนมาเป็นกองเสบียงหาทรัพย์ กองเสบียงหาทรัพย์ จากเป้าหมายที่สุดแห่งธรรม ก็ไปที่สุดที่ฟิวเจอร์ เอ๊ะวันนี้จะมาสัมมนาดีไหมรถติด แวะฟิวเจอร์ดีกว่า เป้าหมายเปลี่ยนเพราะตัวเราเอง ฉะนั้น หลวงพี่ฟังหลวงพ่อแล้วว่า ในพุทธันดรก่อน เรามีอายุมนุษย์ 20,000 ปี แต่เมื่อพระราชาองค์ที่ออกบวชมาเจอพระมหาเถระคือคุณยายในชาตินั้น ได้เรียนรู้วิชาธรรมกายรู้เป้าหมายชีวิตในตอนอายุ10,000 ปี แล้วก็ทรงออกบวชทำวิชาแก้ไข เก็บวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ใช้เวลาในพุทธันดรที่ผ่านมา 10,000 ปี ก็เหลือมาเป็นซากที่สวยงาม อย่างที่เราเห็นในชาตินี้นี่แหละ ต้องพูดว่าซากจริงๆเพราะว่าของจริงก็คือกายมหาบุรุษถูกต้องไหมจ๊ะ อาชี้ทางนี้ก็ได้เหมือนซาก เดี๋ยวชี้ทางนี้ไม่ได้ชี้ทางนี้ หลวงพ่อให้คิดต่อ ชาติที่แล้ว10,000 ปี แก้ไข เหลืออย่างนี้ แล้วชาตินี้เนี่ย อายุมนุษย์75 ปีตอนนี้หลวงพ่อ65แล้ว เหลืออีก10 ปีเนี่ยยังไม่ได้ทำวิชาอะไรเลย <coughs> ที่จะมาแก้ไขพวกเรา10 ปีนะ หลวงพ่อท่านก็ ที่พระอาจารย์ฐานะบอก ท่านก็ปรึกษาหลวงปู่ ปรึกษาคุณยาย ว่า และจะทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้ได้บุญเยอะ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 เหมือนกับชาติที่แล้วหมื่นปี นี่แหละบุญใหญ่จึงเกิดขึ้นโมดุล หล่อหลวงปู่ และอาคาร100ปีคุณยาย บุญใหญ่ยังไง โมดุล เราจะรวมสงฆ์รวมคนล้านคน หล่อหลวงปู่ บุญใหญ่ยังไงก็หลวงปู่เป็นผู้มีมโนปณิธานจะไปปราบมัน อาคาร100ปีคุณยายใหญ่ยังไง ก็ บุญที่เลิศที่สุดในภาคโปรด คือบุญถวายสังฆทาน บุญที่เลิศที่สุดในฝ่ายปราบคือการสร้างคนให้เป็นคนดีมีเป้าหมายที่สุดแห่งธรรมไงล่ะ ฉะนั้นบุญโบดุล บุญสร้างเจดีย์บุญสร้างองค์พระบุญสร้างหล่อหลวงปู่บุญสร้างอาคาร100ปีคุณยาย ทั้งหมดคือย้อนกลับไปสู่ธาตุธรรมดั้งเดิม เพื่อจะให้ลูกๆทุกคนของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยกลับไปสู่ธาตุธรรมดั้งเดิมคือกายมหาบุรุษ เพศชาย ทำวิชาปราบมารไปให้ถึงที่สุดไงล่ะ นี่คือการย่นย่อระยะทางที่ หลวงพ่อก็บอกท่านไม่ได้คิดเอง มันเป็นไปตามผังที่ผุดขึ้นมาตลอดเวลาว่าเสร็จนี้ทำนี้ทำนี้ แต่นี่คือวิธีการย่นย่อระยะทางที่จะให้เราทุกคน กลับไปสู่ ธาตุธรรมดั้งเดิมเพราะการจะไปปราบมารไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้นั้น จะต้องมีกายมหาบุรุษ จะต้องมีมโนปณิธานดุจดังหลวงปู่คือปราบมารถึงที่สุดแห่งธรรมถ้าไม่มีอย่างนี้ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปได้ไหม ฉะนั้นวันนี้เรามาตั้งผังสำเร็จกัน ว่า เดี๋ยวเราไม่ต้องไปบอกบุญละ ไม่ต้องให้ใครมาบอกแล้วอาคารก็เป็นกุญแจเดี๋ยวเราจะทำเอง แต่เรามาตั้งมโนปณิธานดุจดังหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายว่าเราจะกลับไปสู่ธาตุธรรมดั้งเดิมผังดั้งเดิมคือ ไปเอากายมหาบุรุษพูดตาม เราจะไปเอากายมหาบุรุษ เราจะไปเอาเพศชาย เราจะไปปราบมาร เราจะไปถึงที่สุดแห่งธรรม ตามติดหลวงปู่ ตามติดหลวงพ่อ ตามติดคุณยาย ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน จำให้ดีนะวันนี้ เราได้ผังสำเร็จเราได้เป้าหมายชีวิตและมโนปณิธานแล้วและเราเห็นแล้วว่าอ๋อ หลวงพ่อเนี่ยท่านทำตามผังว่าชาติที่แล้ว10,000 ปีชาตินี้75 ปี มารก็ตัดรอนอายุ ก็ต้องพลิก เมื่ออายุมันน้อยบุญใหญ่สิบุญใหญ่บุญใหญ่บุญที่ใหญ่ๆ นึกภาพตามหลวงพี่ทันไหม หลวงพี่ก็จำจากหลวงพ่อมา ก็มาเล่าให้พวกเราทุกคนฟังเป็นการย่นย่อระยะทางเจ๋งไหม ชาตินี้ เราลงมาเกิด เราเจอชิตังเม ตรึงไว้ ชิตังเมเนี่ยมันมีความหมาย เราเนี่ยไปติดกับตังเมคือกิเลสโลภโกรธหลงพอเมื่อกี้ดึงแล้วเสียบุญนังปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าชิ แปลว่าชนะชิชนะตังเมเข้าใจไหมเนี่ย ชิตังเมจึงมีความหมายว่าอย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่ชิตังเมชิตังเมไม่ใช่คือชิแปลว่าชนะ ชนะอะไรชนะตังเมคือกิเลสเมื่อเราดึงหลุดปุ๊บเขาเรียกว่าชิตังเมเข้าใจความหมายหรือยังจ๊ะ พอเราหลุดจากชิตังเมแล้ว หลวงปู่หลวงพ่อคุณจะก็ตามเรามาเจอฐานทัพคือวัดพระธรรมกายเจอแม่ทัพคือหลวงพ่อ ธรรมชโย เราก่อนมาเจอหลวงพ่อหรือเจอวัดพระธรรมกายเรารู้เรื่องวิบากกรรมไหม เรารู้เรื่องกฎแห่งกรรมไหม เรารู้เรื่องว่าทำกรรมนี้จะมีผลอย่างนี้ กรรมอย่างนี้ผลอย่างนี้รู้ไหม เราไม่รู้ แต่เมื่อเรามาเจอหลวงพ่อมาเจอโรงเรียนอนุบาลมาเจอครูแม่ใหญ่รู้ไหม